ท่าอากาศยานอากาศดอนเมืองค่ะทุกคน ท่าอากาศยานอากาศดอนเมือง รถบัสที่บนอันนั้นอยู่นี่เป็น ขึ้นอ่าสะพานทางด่วนเนาะ ถึงท่าอากาศยานท่าอากาศ ท่าอากาศยานอากาศดอนเมืองหรือสนามบินดอนเมืองนั่นแหละทุกคน อู้นเครื่องบินบินขึ้น ถึงกรุงเทพแล้ว สนามบินดอนเมือง เครื่องบินกับบ่หลายนะ ก็ย้ายหนีเบิดแล้วเครื่องบิน คาดว่าจะถึง จะถึงอ่าที่พักเร็วอยู่นะวันนี้ ทางด่วน ต้องจ่ายตังค์ ใช้โทเวย์
เจ้าสัวทางประเทศไทยเจ้าสัวนะครับมันก็ยังระบายให้ครับเอามาสวมสิทธิ์บ้างไปส่งออกบ้างครับแต่ตอนนี้ปิดหมดนะครับมันปากดีไงบอกว่าปิดร้อยปีกูกูก็ไม่เดือดร้อนครับแต่ประชาชนมันสับประหลาดนะครับมันสับประหลาดสิบกว่าวันนะครับต้องเอาไปทิ้ง ข้าวต้องเอาไปทิ้งครับนะเพราะว่าเวียดนามมันกดราคาไงมีตลาดเดียวครับเมื่อก่อนตลาดไทยมันระบายออกได้ครับนะแล้วมันจะอยู่ได้ยังไงแต่คุณเอง
ไอ้พวกก็จะนั่งแท็กซี่ต่อไปที่ลาดกระบังเลยทุกคน ขึ้นทางด่วนแล้วลงทางด่วนนี่ก็หอนบนลงเยบนละ เอาแค่นี้ก่อนนะคะทุกคน
หลาย
โอเคจะถึงแล้ว โอเค